ายปลาอยู่หันถือเบิดเนี่ยว่าจะฟังห่วย
เออ
ผู้ละแสนสองแสนผู้ละห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
แม่เฒ่าน้องแม่เฒ่าแต้มได้สได้สองแสนบ่แม่เฒ่าแต้ม
โอ
อื้ ม
เมียเจ๊กได้สองแสนเขาเจ้าเอา
ป๊
อ
มาเขา
าดเขาถูก
า
เจ้าเอามาเขาเจ้ามาซื้อแม่นเขาเจ้าได้
สามตัวบ่แม่
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผม
ได้ทุกอย่างแม่นบ่
นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไทยนะครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่กายนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้จะมาตามแนวทางนะครับ เลขหลานนะครับ เลขหลานสาวที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านของแม่กายนะครับ จะมาสอบถามนะครับว่าตัวเลขที่ได้มานะครับของคุณแม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ผมมีเพิ่มตัวไหนนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ผมงวดก่อนก็เข้าศูนย์สี่หนึ่งนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ เอฟ ซี เป็นเลขความฝันนะครับเนาะครับวันนี้ก็เราก็จะไม่ให้พลาดเลยนะครับ ผมเราก็จะมาตามแนวทางนะครับ ก่อนที่คุณแม่จะไปขายของตลาดนัดนะครับ จะไปขายลูกชิ้นนะครับเนาะครับอืมไปขายบ้านปากเก้าอะครับพ่อเอา เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆสามารถมาอุดหนุนแม่กายกับพ่อโสได้นะครับผม
บ้านป้าเก้า
บ้านปากเก้านะครับ หน้าปากทางนะพ่อเนาะอืมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่กายกันเนาะจะมาตามขอโชคขอลาภกันนะครับ
บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง
ครับ เอา ก่อนอื่นสวัสดีแม่กายครับผม
ครับสวัสดีค่ะ
ก่อนจะไปขายของนะคุณแม่เนาะ
ตอนบ่ายสอง
อั่น
<laughs>
เปลี่ยนแนวขายแล้วบ่จ้า
เปลี่ยนเอาละสิเปลี่ยนมือปีเดียนนะสิเปลี่ยนจักอย่างก็ขายหมากไม้กับเงินหมื่นกับปล่อยขึ้นไปเชื่อบ่ได้ขึ้นมาจักไปมัน
เออ
พ้อเลาว่า
ง้อมาขายผักอีกเบิดบ่หน่อยก็บ่ได้ขึ้นบัดนี้สิบ่ลงลูกชิ้นบัดนี้
อืม
ลงลูกชิ้นเหรอครับแม่
อืม
ลงลูกชิ้นบัดนี้เบิดลูกชิ้นแล้วสิอิหยังบ่บัดนี้
เมื่อวานได้ยินข่าวว่าขายดีป่ะครับแม่
อืม
เมื่อวานบ่ได้ขายขายเงินเท่าไหร่หรอกว่านนี่ขายย้อนผักตบบ้านม่วงยังได้เงินหกเจ็ดแปดร้อยอยู่
อ่า
ไปขายผักตบบ่ได้หอนเงิน
ขายไม่ได้สักบาทเลยเหรอ
ขายบ่
<laughs> ป้าเก็บของเมียเมียเมียกันดอก
ฝนมันตกเนาะ
ฝนตกครับ ฝนมันตกเนาะ
บ่ตกดิ
อ่ะไม่ตก
บ่
บ่ตก
ขายยากบ่แม่
มันน่ะย่างซื้อแม่ผักตบมันบ่ซื้อกิน
<laughs>
ย่างไปย่างมาหั่นล่ะมีแต่บ้าน้อื่นที่ซื้อกิน
โอ โอ
เอาจั่ง้ซี้ บอกเลขให้ ซื้อเลขมันถูกโลดเป็นหยังเราเนาะเอาเงินเลขเป็นหยังล่ะแม่
เอาเงินเลขนี่แล้วแม่
มาเพิ่นเรียกนั่นเพิ่นเรียกเขามาแน่แน่มันมามาแปะสามเก้าว่าซั่นมันสิแม่นบ่ว่าซั่นมันว่ามันเข้าสามเก้าตัวเดียวตรงๆมันบ่มีเลขสามตัวเด้อว่าสิมีแต่เลขสามเก้าตัวเดียวว่าซั่น
เดี๋ยว ผมขอไปใกล้ๆเลยครับแม่ งวดนี้ป่ะครับ
แม่นเน้นสามเก้าเด้อใหญ่ว่าซั่นมันว่า
สามตัวคือแปดสามเก้า
แม่น มันเน้นมา
เอาเอารอบ
หลานสาวเหรอครับ
แม่นเขียนไว้แล้วจักเอาไว้ใส่ละหัวสมดหน่อยก็ได้
แรกนะ ที่แม่ให้มาที่แรกนั่นมันมันอิหยังก่อหกหกอิหยังนั่นนะ
บ่แม่นเด้แปดเก้าแปดเก้าเด้เราให้ไปมื้อนั้น
เก้าแปดเก้าเนาะ
ให้ไปมื้อนั้นเก้าแปดเก้าเด้
คือเป็นของ แม่หลานสาวโทรมาบอก
แม่น
แต่รอบนี้เป็นของหลานสาวเลยใช่ไหมครับ
แม่นแม่นเป็นของเขาโทรเขาโทรมาว่าคำคำ
ตัวไหนนะแม่
เก้าโอนแปดแปดแปดเก้า เก้าเก้าแปดถึงเก้าสามเก้าสามแปดนี่ล่ะ
เก้าสามแปดเก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
แม่น
โอ้โหถ้าติดแปดนี่เข้าสูตรเลยเนี่ย
เขาได้เขาเลขเบิกทราบพร้อมแม่
เข้าสามตัวเลยนะครับนี่
ตัว
หนู
เออ
นี้ล่ะ
ก็มักแปดสามนี่แหละแม่
ตัวนี้ล่ะเขาให้มาตัวนี้ล่ะ
อืม
ขอให้มาตัวนี้นะครับเก้าแปดสามนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นคัน สองตัวก็ สามเก้านั่นล่ะเก้าสามสามเก้านั่นล่ะ
โอ
สองตัวสามเก้าแม่ฝันดีปะ
้
ยังว่าฝันว่าน้องชายอั่น
ในในฝันเนาะคุณแม่เนาะ
อยู่ในฝัน น้องชายล่ะมันตาย อายุแท้มันได้มันได้สามสิบ สามสิบเก้าปีแล้วมันตายสามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าโอ้ก็ตรงกับเลขหลานสาวเลย
มันก็ตรงกับเลขตัวนี้แม่นมันได้สามสิบเก้าปีมันถึงอยู่ในฝัน
โอ้ในฝันนะครับ เอฟ ซี ครับ
<laughs>
ในฝันนี่นี่
เออ
จ้า โอ้ถือเลขเบิกทรัพย์มากพอดี แปดสามหนูก็มากอยู่หนูดึงลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แต่บ้านเลขที่
เอาอันรอบแรกนี่เพิ่นให้ตัวใดก่อนให้แม่
รอบแรกก็ให้ไปเก้าแปดเก้าโอ้เออแม่นเก้าแปดเก้านั่นล่ะ
เออ เก้าแปดเก้าเนาะ
แม่น
อันนี้เก้าแปดเก้าเลขหลานหรือเลขไผแม่
เลขอะไรยังว่าเลขฝัน
เลขฝันแม่กายเนาะ
เนี่ยฝัน
เลขฝันคุณแม่นะครับผม
อืม เก้าแปดเก้าได้รอบแรกแม่ฝันจังไดก็ได้เก้าแปดเก้า
อันอิหยังโอ้จำไม่ได้ละมันหลายมื้อแล้วเนาะ
อืม
มันว่าให้เลขไปแล้วมันฝันว่าเขาเอาต้นโพเงินโพทองมาให้
ฝันฝันดีแท้
อืมแม่ผมลูกลูกลูกขออนุญาตติดไมค์นิดนึงขอโทษนะครับแม่
เอาต้นโพเงิน ติดแค่ล่ะ
อ่าเอาเลยแม่ทีนี้
มีไฟบ่ละมั้ง
นี่
แม่นฝันว่าเขาเอาต้นโพเงินโพทองมาให้งามงามเหลี่ยมยบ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 มาก็เลยเอาของเขาไว้ เพราะว่าเอ้า
อืม
ให้เรียกพวกนั้นไปให้ไปเลยเนาะมาให้แปดให้เก้าแปดเก้าบ่ของซั่นน่ะว่านางเว้าอยู่ผู้เดียว
ครับ
เมื่อมันได้หรอบ่เงินซั่นมันเข้าหรอบ่พะนะ
เออ
เว้าอยู่ผู้เดียวหูเมียขึ้นมาแม่มาเว้าเลย
หลัง
ลุกขึ้นมาเว้าเลยว่าโอ้สาธุมันสมพรปากแล้วเลยก็เลยว่า
หลังจากที่บอกเลขพวกผมไปเนี่ย อ๋อ
อืม
อยู่ในความฝันน่ะ
โอ้
ในความฝัน
แต่ว่าบ้านเลขที่อยู่บ้านกับบ้านเลขที่สามสามแปดแปดสาม บ้านเลขที่ยายน่ะที่หลานมาตะที่น้องชายตายใช่น่ะ
อืม
อืม
บ้านเลขที่น่ะ
แม่ฝันเกี่ยวเพิ่น
ฝันเห็นแต่มันตายบ่เห็นฝันเห็นจักเที่ยหัวก็ฝันเห็นเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
อายุจักปีแม่
อายุมันแท้ๆมันได้อั่น คันแม่นมันบ่ตายมันสิได้สามสิบเก้าแล้วสามสิบสามสิบหกแล้วสามสิบเจ็ดสามสิบเก้าแล้วล่ะ คันแม่นมันบ่ตายก็สามสิบเก้าปี
โอ้
สามสิบเก้าเอามาตรงเลขหลานแท้นี่
มันตะมันตายน่ะ
เออตรงกันก็เลขหลานสาวด้วยแหม เลข
หลาน หลานสาวฝันว่ายังไงครับแม่ครับเขาเล่าให้ฟังไหม
อัน เลขอันนี้มันเขางวดนี้มันว่าบ่ได้ฝันดอกเขาไปเอามาตั้งแต่อำเภอโพไซ เรียกโพไซเขาถือทุกงวดเขาไปเอามาเขาได้ทุกงวด
อืม
เออ
โพไซ
โพชัยนี่อำเภอเหรอครับ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เลยบ้านไปอีกหน่อยนึง
โอ้
วัดอีหยังเนี่ยวัดอีหยังเขาเอิ้นวัดอีหยังจำชื่อวัดเขาบ่ได้
อืม
ครับ
เขาให้เลขมาตลอดว่าซั่น
อื
เขาถูกทุกงวดเลยเหรอครับแม่
ม
แม่นเข้าทุกงวด ได้มาตัวหางเดียวว่าซั่นมันว่า
อืม เนี่ยได้มาตัวนี้เลยนะครับเก้าแปดสามนี่
เจ้าลองเบิ่งเลยใหญ่ว่าซั่นเออกูสิซื้ออยู่ดอกนั่นดอกอย่างฉลากกูบ่ซื้อหลายดอกบางห้าบาทสิบบาทนี่ล่ะเนาะ
อืม
โอ
คันมึงก็ส่ง้เงินอบตมากูซื้อก่อนนั่นเลยอ่ะ
อ้าวบาดนี้เพิ่นบ่ฝันเลยบ่รอบนี้
<laughs>
มามาฝันน่ะฝันว่าน้องชายมาบอกนั่นล่ะ
ไม่ ไอหลานสาวไม่ไม่ไม่ได้ฝันเลยเหรอ
หลานน่ะแหม
บ่มื้อนี้มื้อนี้ว่าบ่ฝันว่าซั่น แม่นว่าบ่ฝัน ซื่ออยู่ว่าซั่นบ่ฝันแต่ว่าแปลเลขมาแต่โพไซว่าซั่น แปลเลขมา ซื้อเอาโลดว่าซั่นแม่นว่าเมื่อวานนี้ยายดมพิมพ์มา เลยบอกเลา เอามันก็ตัวเดียวก็เลขข่อยนี่อันดมซั่นดอกนั่นล่ะพากันซื้อโลดเลาก็อีแหมก็ซื้อไปแล้วว่าซั่น
อืม อืม ครับ
ถ้ามันเข้าตัวนี้เขาก็สิไปอั่น เอาแนวไปถวายเพิ่นล่ะว่าที่เขาบ่นเนาะแนวเขาบ่นเนาะ
อ๋อหลานสาวไปบน
อืม
เขาบ่นเขาบ่นไว้
ไว้เหรอครับ
คันออกอีกงวดนี้เขาสิไป ไปนั่นให้
เขาบ่นหยังจ้ะฮอดนี่
เขาบ่นเขาสิไปรำเขาสิเอาอันนั่นไปรำถวายให้ว่าซั่น
อืม
วัดอิหยังบุอยู่โพธิ์ชัยวัดดังๆเนี่ยเขาเจ้าไป
อืม
แปด
เอาเรื่อยอยู่
แปด เก้าแปดสามใช่ไหมครับแม่
แม่นเก้าแปดสาม
เก้าแปดสามกลับหัวนำแน่เนาะหกแปดสาม
กลับเอาโลด
อืม
กลับหัวไปพร้อมเลขแม่ก็บ่หลายเด้
โอ้
เก้าแปดเก้านี่แม่ฝัน
แม่น
บัดนี้แม่มาเสี่ยงตัวใดใดฝันเห็นต้นโพธิ์แหม
เรียกมามาเอานี่ละเอาอันแปดอันเอาอันหก แปดอันแปดเก้านี่ล่ะมามาเสียงแปดเก้าเก้าแปดเก้านี่ล่ะ นี่ล่ะเก้าอัน
เก้าแปดสาม
เก้าแปดก็ เอาเก้าแปดเก้าเนี่ยมาเสียงเบิ่งก็เลยฝันว่าเขาต้นโพเงินโพทองมาให้
ก็ โอ้ ผู้ฝันดี
ก็เลยไปเอานำเขา
หรือมันสิออกเก้าแปดเก้า
มันตัวใดล่ะเรียกมันเรียกโพตัวโพมันตัวใด
คือฝันดีแท้
โพเงินโพทองเลยเหลี่ยมยบยบยบมาเขาตั้งมาก็เลยเอาเงินไปกำเอาเอานำเพิ่น
ครับ
ป้าดคืองามแต่ต้นโพตัวนี้ว่าซั่นเอามาให้เจ้าหั่นล่ะพะนะ
อืม
ก็เลยเอา
อืม อ
เอ้า
ื
ใน
ม
ฝัน
ความฝันเด้นี่
ในความฝัน
ฝันจั่งซี้เลขสิบ่ออกซะบ่แม่
ไข่มันออกตัว
เนาะ เขาซะบ่ฝันจั่งซี้แหม
<laughs> เออไข่มันออกตัว แต่ว่าหัวนี้บ่ได้ซื้อเลขจักบาทเด้
อืม
ลองเบิ่งก่อนบ่
ว่าก็สิบ่ซื้อนี่ พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องซื้อดอกเจ้าก็สิซื้อเอาดอกพะนะ
คือ
<laughs> พ่อโสสิซื้อเอง
เราสิซื้อ
แม่แม่ก็จะซื้อตามเลขหลานสาวนี่ใช่ไหมครับคุณแม่
เออซื้อตัวเดียวกันเทิงเลขเจ้าของนี่ล่ะ
อืม
ซื้อไว้เทิงอันนี่ล่ะ
ครับ
หกเก้า นี่ล่ะ
ครับ แกบอกแม่นเนาะ
ได้เบิดทุกคน
ไปเอาวัดนี้เหรอครับ
แม่น
เขาถูกกันหลายไหมครับแม่
พวกขายปลาอยู่หันถือเบิดเนี่ยว่าจะฟังห่วย
เออ
ผู้ละแสนสองแสนผู้ละห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
แม่เฒ่าน้อง แม่เฒ่าแต้มได้ได้สองแสนบ่แม่เฒ่าแต้ม
โอ
อื้ ม
เมียเจ๊กได้สองแสนเขาเจ้าเอา
ป๊า
อ
มาเ
ดเขา
า
ขาเจ้าเอามาเขาเจ้ามาซื้อแม่นเขาเจ้าได้เขาเจ้าซื้อ
ถูกสามตัวบ่แม่ สามตัวน่ะ
แม่นเขาเจ้าได้บางหันพวดบางหันเขาเจ้าก็ได้
โอ้จากจากวัดนี่บ่
เขาเจ้าไปเอามาแตะโพไส้ก็ถามคักๆแล้วว่ามาแตะโพไส้
ป๊า ด
นี่แหละครับผม เป็นตัวเลขของคุณแม่นะครับ ของคุณแม่แล้วก็เลขหลานสาว เลขหลานสาวก็มี เก้าแปดสาม นะครับ หางเดียวเลยนะแม่เนาะแต่
อืม
เก้าแปดเก้า นี่เป็นเลขของคุณแม่ฝัน
แม่น
นี่นะครับ ที่เขาให้มาคือ เก้าแปดสาม
อืม
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม งวดนี้ก็งวดที่สามแล้วนะ นะแม่เนาะ
โอเค
แต่ว่าคันสิมาตามอีกอยู่ดอกห่าอันหลานสาวฝัน เพราะว่าเราฝันแม่นแม่นบ่แม่คัน
อืม
แม่น
ฝันนี่คือแม่นเลย
พอยังไม่ได้เลขฝันเลยเนาะแม่เนาะ
อันนี้ว่าในเรียกฟันเนาะฟังมืออีกจักมือสองมือสั่นแม่นมาฟังมือก่อนเลาะๆมือเรียกออกพอดีแล้วล่ะ
ยัง อืม อืม
อืม
ยังบ่ทันแม่นเลขฝันเดี๋ยวสิรอเลขฝัน เพราะว่าเราฝันคิ้วแหมเราฝันเที่ยใดออกซุเที่ยเนาะ ผู้ใดก็ซุเที่ยที่ว่ามาเข้าฝันเราแม่
นั่นล่ะนางแอม
ลูกน้องเราบ่ฮึ
หลานน้องสาวเราโอ้ใหญ่เล่าใหญ่เล่า
น้องสาวที่ เอื้อยเราบ่
ใหญ่แจ้
เอื้อยที่เสียไป
อืม
แม่ใหญ่เล่าเสียปีกายนี่
มาบอกเลข เพิ่นสิบอกแม่นเลยผู้นั้น
ครับ
ผู้เพิ่นเสียน่ะเนาะ
อืม
อืม อันนี้ก็เบิ่งเอาเด้ออันเลขเลขอาจารย์ดังทางร้อยเอ็ดเก้าแปด
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่กายนะครับผม เป็นเลข ที่ หลานสาวส่งมาให้นะครับ แต่ไม่ใช่ความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขที่ไปเอามาจากวัดนะครับผม เขาว่าถูกทุกงวดเนาะ อันนี้ทางช่องก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะสำหรับวัดที่อยู่อำเภอโพชัยนะครับผม ก็ยังไงให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยว ใกล้ๆวันอีก เดี๋ยวจะมาตามความฝันให้อีกนะครับ ผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ